สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านดาวฟ้า ร้านดาวฟ้าจำหน่ายสายคล้องแมสราคาส่ง ท่านใดสนใจดูวิธีการสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ เมื่อรักเราไม่เท่ากันจะยอมรับได้หรือไม่ ไม่มีรักใดไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ดังนั้นเมื่อเรารักใคร เราก็คาดหวังให้เขารักเราตอบในปริมาณที่เท่าๆกัน โดยลืมไปว่าไม่มีเครื่องมือใดหรือมิเตอร์ไหนที่จะมาวัดปริมาณความรักได้ ดังนั้นจะบอกว่ารักเราไม่เท่ากันก็คงไม่ได้ คนแต่ละคนก็เติบโตมาในสภาวะแวดล้อมที่ต่างกัน อุปนิสัย การดำเนินชีวิต ความอดทน ความกดดันต่างกัน คำว่ารักของคนคนหนึ่งอาจไม่เท่ากับคำว่ารักของอีกคนหนึ่ง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคำจำกัดความของคำว่ารักของคนเราล้วนต่างกัน คนบางคนการได้เจอกันทุกวัน ได้คุยกันทุกวัน นั่นคือรัก แต่คนบางคนการได้จับมือเดินไปไหนมาไหนด้วยกันทุกวัน นั่นคือรัก และในขณะที่คนบางคนมีแต่ความคิดถึงและความเชื่อใจกัน โดยที่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา นั่นคือรัก เมื่อเราคาดหวังแล้วมันไม่เป็นดังหวัง ก็คิดไปเองว่าเขาไม่รัก ซึ่งแท้จริงแล้วอาจไม่ใช่ เขาอาจจะรัก แต่แสดงออกในแบบของเขาก็ได้ แต่ไม่ว่าจะรักแบบไหน ล้วนเกิดจากพื้นฐานของความเข้าใจ เชื่อใจ และห่วงใย ไม่อย่างนั้นคงเรียกรักไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ความเข้าใจกันหายไป ก็จะพาให้ความเชื่อใจและห่วงใยหายไปด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือการหันหน้าคุยกันด้วยคำพูดดีๆ ปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง สิ่งสำคัญก็คือ อย่าพูดว่ารักแต่ใจไม่รัก เพราะสุดท้ายแล้วการกระทำจะบ่งบอกว่าเราไม่รัก และอย่าคิดว่าแค่การแสดงออกก็เพียงพอในการรักใครสักคน ไม่ต้องพูดเขาก็คงเข้าใจ เพราะจิตใจคนเรานั้นอ่อนแอ คำพูดจะทำให้รู้สึกเชื่อมั่น การกระทำจะทำให้รู้สึกเชื่อใจ หากเมื่อไหร่ที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หากการคุยกันดีๆแล้วไม่ได้ผล มองหน้าเขาให้ดีๆ แล้วถามใจตัวเองว่า คนคนนี้คือคนที่เรารักจริงๆไหม ถ้าหากคำตอบคือใช่ คำถามต่อไปก็คือ เราทำใจเข้าใจเขาและลดความคาดหวังลงลงได้หรือไม่ แล้วคำตอบจะปรากฏขึ้นในใจของเราเอง ที่เหลือก็คือ เราจะยอมรับมันได้หรือเปล่า ก็เท่านั้น ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับข้อคิดอะไรบ้าง ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ